สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มที่ สี่ จะมานำเสนอเรื่องราวภาพยนตร์เรื่อง Friend Zone ระวังสิ้นสุดทางเพื่อน
ภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นเรื่องราวของ friend zone คือสถานะที่แบบกลับตัวไปเป็นเพื่อนก็ไม่ได้ให้ไปเป็นแฟนก็ไปไม่ถึง ในเรื่องนี้จะเล่าถึงปาล์มกับกิ้งที่เป็นเพื่อนสนิทกันตั้งแต่ชั้นมัธยมปลาย ปาล์มแอบชอบกิ้งตั้งแต่มปลาย ปาล์มเคยพยายามจะออกจากสถานะ friend zone ด้วยการสารภาพรักกับกิ้งไป แต่ก็ถูกกิ้งปฏิเสธง่ายๆด้วยคำว่าเป็นเพื่อนกันก็ดีอยู่แล้ว และนับจากวันนั้นปาล์มกับกิ้งก็เป็นยิ่งกว่าเพื่อนสนิทกัน ทุกครั้งที่ปาล์มเลิกกับแฟนไม่ว่ากี่คนต่อกี่คน กิ้งก็จะคอยด่าเตือนสติ และถ้ากิ้งมีปัญหาทะเลาะกับแฟน ไม่ว่ากิ้งจะอยู่ที่ไหน จะพม่า มาเลหรือฮ่องกง แค่เพียงโทรมา ปาล์มก็พร้อมที่จะทิ้งทุกสิ่งเพื่อไปอยู่ตรงหน้ากิ้งทันที และเหตุการณ์ที่ทำให้ความสัมพันธ์ของทั้งคู่เริ่มทำงานมากขึ้นนั่นก็คือพี่เทศ พี่เทศเป็นแฟนของกิ้ง และกิ้งสงสัยว่าพี่เทศอาจมีชู้ กิ้งจึงไปสืบว่าพี่เทศเป็นชู้กับใครอยู่ โดยมีปาล์มคอยตามไปเป็นเพื่อน และได้ข้อสรุปได้ว่าพี่เทศนอกใจกิ้งจริง กิ้งเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาก จู่ๆกิ้งก็ถามปาล์มขึ้นมาว่า แกเคยคิดไหม ถ้าเราสองคนเป็นแฟนกันจะเป็นยังไง นี่เป็นประโยคที่ทำให้ปาล์มรู้สึกมีความหวังอีกครั้ง ว่าเขาอาจจะข้ามเส้น friend zone ออกมาได้
จากเหตุการณ์ที่หนึ่ง ปาล์มตัดสินใจสารภาพรักครั้งแรกในช่วงมัธยม ปาล์มมีโอกาสที่สามารถบอกความในใจกับกิ้ง แต่สุดท้ายปาล์มตัดสินใจไม่พูดออกไป เพราะกลัวที่จะเสียเพื่อนสนิทไป ซึ่งเหตุการณ์นี้จึงเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ติดอยู่ใน friend zone ซึ่งจะสะท้อนแนวคิดทางปรัชญาเกี่ยวกับความกลัวในการเปลี่ยนแปลง และเสรีภาพในการเลือกของตัวเอง Turning Point จุดเปลี่ยนสำคัญของเรื่องนี้คือ ช่วงที่ปาล์มมีโอกาสบอกความในใจกับกิ้งในช่วงมัธยม แต่สุดท้ายเขาเลือกที่จะไม่พูด เพราะกลัวว่าอาจทำให้ความเป็นเพื่อนของทั้งคู่เปลี่ยนไป Problem Point ปัญหาของเหตุการณ์นี้คือ ปาล์มติดอยู่ใน friend zone ตั้งแต่จุดนี้เป็นต้นมา เขาเลือกที่จะเก็บความรู้สึกเอาไว้ เหตุการณ์ที่สอง กิ้งมีปัญหากับแฟนและเริ่มปรึกษาปาล์ม ขณะที่กิ้งคบกับแฟนหนุ่ม กิ้งเริ่มสังเกตพฤติกรรมที่ไม่น่าไว้ใจของแฟน และเริ่มหันมาพึ่งปาล์มมากขึ้น โดยเดินทางไปหลายประเทศด้วยกันทำให้มีความใกล้ชิด เหตุการณ์นี้ทำให้ปาล์มมีความหวังอีกครั้ง แต่ก็ต้องเผชิญกับความรู้สึกในใจที่ตีกันระหว่างการเป็นเพื่อนที่ดีกับการเป็นคนรัก ซึ่งเชื่อมโยงกับปรัชญาเกี่ยวกับเส้นแบ่งของความสัมพันธ์ และการเสียสละของผู้อื่น Turning Point เมื่อกิ้งเริ่มสงสัยว่าแฟนหนุ่มของเธออาจนอกใจ กิ้งจึงพึ่งปาล์มมากขึ้น Problem Point ปัญหาของเหตุการณ์นี้คือ ปาล์มต้องอยู่ในสถานะตัวสำรองตลอดเวลา และเหตุการณ์ที่สาม ฉากสุดท้ายที่ปาล์มตัดสินใจสารภาพความในใจออกไป หลังจากผ่านเรื่องราวมากมาย ปาล์มตัดสินใจที่จะสารภาพรักกับกิ้งอย่างจริงจัง ถึงแม้จะรู้ว่าความสัมพันธ์อาจไม่เหมือนเดิมถ้าพูดออกไป เหตุการณ์นี้สะท้อนถึงการเผชิญหน้ากับความจริง และแนวคิดที่เน้นว่ามนุษย์ต้องรับผิดชอบต่อการเลือกของตัวเอง Turning Point หลังจากที่ปาล์มช่วยกิ้งผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากมาด้วยกัน ทำให้เขาตัดสินใจว่าจะไม่หนีความรู้สึกของตัวเองอีกต่อไป Problem Point ปัญหาของเหตุการณ์นี้คือ กิ้งต้องเลือกว่าจะตอบรับความรู้สึกของปาล์มและเปลี่ยนมิตรภาพเป็นความรัก หรือจะยืนยันสถานะเป็นเพื่อนเหมือนเดิม แนวคิดของปรัชญานิยมที่ปรากฏในทัศนคติและวิถีชีวิตของตัวละคร หนึ่ง แนวคิดปรัชญานิยมที่ปรากฏ ปรัชญาอัตถิภาวนิยมของฌองปองซาร์ตซึ่งเชื่อว่ามนุษย์มีเสรีภาพในการเลือก สอง แนวคิดปรัชญานิยมที่ปรากฏ จริยศาสตร์แห่งความเอาใจใส่โดยแคโรล กิลลิแกน ที่เน้นเรื่องความสัมพันธ์และความเอาใจใส่
คิดปรัชญานิยมที่ปรากฏ โดยที่จะเน้นเผชิญหน้ากับความจริง โดยที่ปาล์มเลือกที่จะสารภาพความรู้สึก โดยยอมรับต่อความเสี่ยงและผลลัพธ์ที่จะออกมา ซึ่งแสดงถึงความกล้าเผชิญหน้ากับความจริงและการเป็นตัวของตัวเองอย่างแท้จริง โดยวิถีตัวละครคือปาล์มเลือกที่จะซื่อสัตย์กับความรู้สึกตัวเอง แม้ว่าอาจจะต้องเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์ ซึ่งเป็นการเผชิญหน้ากับความกลัวและยอมรับผลลัพธ์ที่จะออกมาอย่างกล้าหาญ ภาพยนตร์ Friend Zone ระวังสิ้นสุดทางเพื่อนสะท้อนปัญหาทางสังคมและชีวิตของคนในยุคใหม่ในหลายแง่มุม โดยเฉพาะความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนและความรักที่ไม่สมหวัง ซึ่งเกิดจากค่านิยมและพฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลงไปตามในยุคของโลก ตัวอย่างเช่น หนึ่ง ตัวเอกของเรื่องติดอยู่ในสถานะมากกว่าเพื่อนแต่น้อยกว่าคนรัก ซึ่งเป็นปัญหาที่พบได้บ่อยในยุคใหม่ที่ผู้คนกลัวการผูกมัด และให้คุณค่ากับความสัมพันธ์ที่ยืดหยุ่นมากกว่าสถานะที่แน่นอน สิ่งนี้แสดงถึงวัฒนธรรมรักแบบไม่ผูกมัด จึงเกิดความสัมพันธ์แบบคลุมเครือ สอง ตัวละครไม่กล้าบอกความรู้สึกของตัวเองหรือหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้ากับความจริง ซึ่งสังคมในปัจจุบันสะท้อนถึงการสื่อสารทางอารมณ์ลดลงแม้ว่าผู้คนจะเชื่อมต่อกันมากขึ้นทางโซเชียลก็ตาม จึงเกิดการสื่อสารที่ไม่ตรงไปตรงมา สาม ตัวเอกยอมทนอยู่ในสถานะแบบ friend zone แม้ว่าจะรู้สึกเจ็บปวด ซึ่งสะท้อนถึงพฤติกรรมของคนในยุคนี้ที่บางครั้งเลือกความสบายใจมากกว่าความสุขที่แท้จริง จึงเกิดความอดทนและการยอมอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่มีความสุข แนวคิดปรัชญาที่สามารถนำมาอธิบายและแก้ไขปัญหาคือ อรรถประโยชน์นิยม เจเรมี เบนแทม และจอห์น สจ๊วต แนวคิดนี้เชื่อว่าการตัดสินใจที่ดีที่สุดคือสิ่งที่สร้างความสุขสูงสุดให้กับคนส่วนใหญ่ ถ้าตัวเอกอยู่ใน friend zone แล้วไม่มีความสุข คำถามคือ ควรจะเลือกทางเดินไหนเพื่อให้เกิดความสุขมากที่สุดในระยะยาว วิธีแก้ไขปัญหาคือ ตัดสินใจบนพื้นฐานของความสุขที่แท้จริงของตนเอง ไม่ใช่เพียงเพราะกลัวสูญเสียความสัมพันธ์ อาทิภาวะนิยมหนองปองชาน โดยชานกล่าวว่ามนุษย์ถูกกำหนดให้เป็นอิสระ และต้องเลือกทางเดินของตนเอง ซึ่งตัวเอกของเรื่องต้องเผชิญกับการเลือกที่จะอยู่เป็น friend zone หรือจะเสี่ยงเดินออกมาเพื่อหาสิ่งที่ดีกว่า นี่สะท้อนถึงหลักการที่ว่ามนุษย์ต้องรับผิดชอบต่อทางเลือกของตนเอง วิธีแก้ไขปัญหาคือการที่จะเลือกและยอมรับผลของมัน แทนที่จะติดอยู่กับความไม่แน่นอน รวบรวมคำคมคำสนทนาที่เป็นข้อคิดของตัวละครในเรื่อง หนึ่ง ปามึงก็รู้ว่ากูรักมึง มึงเลยคิดว่าจะทำอะไรก็ได้หรอ ประโยคนี้สะท้อนถึงความรู้สึกที่อึดอัดของปาล์มที่มีต่อกิ้ง หลังจากที่ต้องอยู่ในสถานะเพื่อนสนิทมานาน สอง กิ้งเป็นเพื่อนกันก็ดีอยู่แล้ว คำพูดนี้เป็นการตอบปฏิเสธของกิ้งเมื่อปาล์มสารภาพรักในช่วงมัธยมปลาย สาม ปาล์มบางทีการเป็นเพื่อนที่ดีอาจหมายถึงการไม่ข้ามเส้นที่ไม่ควรข้าม ปาล์มตระหนักถึงความสำคัญของมิตรภาพและเส้นแบ่งระหว่างเพื่อนกับคนรัก สี่ กิ้งระยะทางไม่ใช่ปัญหา แต่ใจที่ไม่มั่นคงต่างหากที่เป็นปัญหา กิ้งพูดถึงความสัมพันธ์ระยะไกลและเน้นว่าความมั่นคงในใจเป็นสิ่งสำคัญ ห้า กิ้งมึงคือคนสำคัญในชีวิตกูเลยนะเว้ย ถ้าคบกันแล้วเลิกกันมันจะเป็นยังไงวะ ปาล์มแล้วใครเขาคบกันเพื่อเลิกวะ มุมมองความรักของแต่ละคนไม่เหมือนกัน คนนึงรู้สึกรักแต่ไม่อยากเลื่อนสถานะเป็นอย่างอื่น แต่อีกฝ่ายกลับต้องเป็นทุกข์เพราะเฝ้ารอให้คนอีกคนเปิดใจยอมรับความรู้สึกที่มีให้ไป สรุปข้อคิดที่สามารถนำมาประยุกต์ใช้ในปัจจุบันจากภาพยนตร์ Friend Zone หนึ่ง ความรักต้องการการกระทำที่จริงใจ รักไม่ใช่แค่พูด แต่ต้องแสดงออกด้วยการกระทำที่จริงใจและใส่ใจ เพื่อให้ความสัมพันธ์เติบโตไปในทางที่ดี สอง ยอมรับสถานการณ์ที่เป็นจริง การอยู่ใน friend zone อาจเจ็บปวด แต่บางครั้งการยอมรับและปล่อยวางความรู้สึกจะช่วยให้เราหลีกเลี่ยงการเสียเวลาและจิตใจในความสัมพันธ์ที่ไม่มีอนาคต สาม การสื่อสารและเปิดใจ ความสัมพันธ์ที่ดีต้องพูดคุยตรงไปตรงมา หากมีความรู้สึกกับใครควรพูดให้ชัดเจน เพื่อหลีกเลี่ยงการเข้าใจผิดและไม่เสียเวลา สี่ การรักตัวเอง เรามีสิทธิ์ได้รับความรักที่ดี หากความสัมพันธ์ทำให้เจ็บปวดจากความไม่ชัดเจนหรือการคาดหวังที่ไม่สมเหตุสมผล การรักตัวเองและเดินออกมาจะช่วยทำให้เราไม่ต้องเจ็บปวด ห้า การปล่อยวางและเรียนรู้จากประสบการณ์ การเลิกกับใครหรือไม่สามารถเป็นคู่รักได้อาจทำให้เสียใจ แต่การปล่อยวางและเรียนรู้ความผิดหวังจะช่วยให้ทุกคนเติบโตและพร้อมสำหรับความสัมพันธ์ที่ดีในอนาคต